Oh my god Oh my god ได้ sadness นะคะ <laughs> ไม่อยากได้ sadness
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pony ที เอช Shop Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และ หันหน้าไปทางนู้นเปียวนะ <laughs> วันนี้นะครับพี่ไบค์ก็จะมารีวิวนะครับ ซูมซูมซองลุ้นของซีซั่นสี่นะครับ ซึ่งตอนนี้รอที่ไทยนานมากๆ รอนานมากๆก็ยังไม่เข้านะครับ พี่ไบค์ก็เลยไปสอยมาจากสิงคโปร์ก่อนนะครับ มาหลายซองมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือซื้อมาเล่นเองแล้วก็ซื้อมาเผื่อเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ซื้อมาหลายซองเลยโดยที่ อุ้ยซองรุ่นนี้โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษซองรุ่นนี้นะครับเขาก็จะเป็นรูป ที่ใหญ่ๆสุดก็คือจะเป็นทิกเกอร์นะครับ แล้วก็มีพวกอ่า หมีลอสโซ่นะครับ มีกรูฟี่ มีพอสคอลแสดงว่ามีราพันเซล นี่ไงมีราพันเซลด้วย ซึ่งในคอลเลกชันนี้นะครับเขาจะมีให้เลือกสะสมถึง สิบห้า แบบนะครับ ตัวที่ peak ๆที่เบสอยากได้ในนี้นะครับ ก็จะมีราพันเซลนะครับ มีอยากได้เออร์ซูล่านะครับ อยากได้ทิกเกอร์นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่อ่ะพี่ไบค์อยากได้ประมาณนี้อยากได้ประมาณสามตัว นะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าพี่ไบค์จะแกะมาได้อะไรบ้าง เลือกสุ่มจากอันไหนดี <laughs> อันนี้ละกันอ่ะหยิบมาอยู่ข้างบนสุดนะครับ
พี่ไบค์อยากได้ทิกเกอร์ เออร์ซูล่าแล้วก็ราพันเซลมา เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าซองแรกนะฮะ ลุ้นมากเลย คนที่นอนอยู่นี่ก็ลุ้นมากเลย
ซองแรกที่ไปแกะได้จะเป็นตัว เดี๋ยวจะหลับตาแล้วมาหันไปมองทางนู้นก่อน อ่ะไม่มองนะ อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เออร์ซูล่า เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นกลมๆเอาไว้วาง แล้วก็ตรงนี้เป็นแท่นที่เป็นแบบเหมือน เหมือนเวทมนต์อะไรสักอย่างอ่ะ ที่เป็นแบบว่าฟองน้ำผุดๆผุดๆอ้าวได้เออร์ซูล่า <laughs> แกะเลย <laughs> ได้เออร์ซูล่าแหละน้องๆดีใจจัง <laughs> คือจะบอกว่าตัวแอเรียลหายากมากที่เราเห็นเขาก็บอกว่าตัวเออร์ซูล่าก็หายากเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเออร์ซูล่าแบบนี้นะคะตัวเออร์ซูล่าแล้วก็มีแท่นวางนะ เป็นหม้อต้มนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมเป็นฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะประกอบเข้าไปแบบนี้ฟึบแล้วก็เอาตัวเออร์ซูล่านะคะวางไว้บนนี้ ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าตัวซุมๆตัวเล็กก็สามารถวางด้านบนได้ด้วยอ้ายได้แล้วหนึ่งตัวดีใจจริงเลยอะน้องๆต่อมาอันนี้ละกัน อ่ะ นี่คือหยิบแต่อันแบบใกล้ๆตัวก่อนเลยนะ อ่ะมาดูกันว่าอันนี้จะคืออะไร ราพันเซล ราพันเซล นี่ โอ้ยดีใจจังเลย ราพันเซล ฟิโอน่าเริ่มรำคาญนะฮะตอนนี้ โอ้ ดีใจจังเลยอะได้ราพันเซล เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ตู้ราพันเซลข้างล่างแน่ มีหลายคนที่ตาม Instagram กับ Facebook จะเคยเห็นตู้ราพันเซลของพี่ไบค์นะครับ อันนี้เขาก็จะมีโคมมาให้นะครับ แล้วก็มีเรือเราก็เอาโคม <coughs> โคมติดเข้าไปที่เรือหรือเปล่า <laughs> มั่ว นี่กำลังมั่วอยู่ เดี๋ยวนะ งงติดยังไง อ๋อ ใช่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 เนี่ยเขาจะมีรอยติดอยู่นะครับ แล้วก็ติดเข้าไป อ่า ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวราพันเซลของเรานี่มีผมยาวด้วยนะ วางไว้ที่เรือได้เลยแบบนี้ น่ารักมาก ตัวต่อมาโอ้ย ตัวต่อมาคือ
ราพันเซล <laughs> ได้ราพันเซลอีกแล้ว นี่ ได้ราพันเซลอีกแล้ว
อ่ะ ไม่เป็นไร เปิดซองต่อไปกันค่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Oh my god Oh my god ได้ sadness นะฮะ <laughs> ไม่อยากได้ sadness ก็น่ารักนะ แต่ว่าพี่ไว้ไม่ได้เก็บ ลายนี้ไง ไม่เป็นไร อันนี้ให้เพื่อน <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ zero ใช่ไหม ใช่ zero นะฮะ จากเรื่องอ่า Before Nightmare นะครับ นี่ เฮ้ย Christmas Before Nightmare Nightmare Before Christmas อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ที่มีแจ็คอะนะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้องหมาผี แล้วก็ตัวใส่น่ารักมากนะคะ เป็นบ้านแบบนี้ อันนี้ก็ให้เพื่อน เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย ได้บรูไซ นะฮะ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ได้บรูไซนะครับ น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็ให้เพื่อนนะครับ นี่ให้ให้เขาให้ชาวบ้านเขาไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เหลือซองสุดท้ายแล้วอะอันนี้คือเก็บสองเก็บ สองตัวละ ขอให้เป็นทิกเกอร์ ถ้าไม่ใช่ทิกเกอร์นี่โดนแน่ๆ ต้องโดนพี่โกว่าแน่ๆเลยอะเพราะว่าพี่โกอยากได้ทิกเกอร์ เฮ้ย มันไม่ใช่ทิกเกอร์ มันเป็นราพันเซลอีกแล้วอะอ้าว โดนพี่โกว่าแน่เลย คือตอนแรกอะพี่ไปว่าตอนที่คำมา อันเนี้ยมันคือมันคือทิกเกอร์ แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ได้สองตัวที่พี่อยากได้ <laughs> ตัวเออร์ซูล่ากับตัวราพันเซลนะฮะ ก็ อันนี้ไม่มั่นใจว่าที่ไทยจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าที่ไทยเข้าก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะแต่อันนี้พี่ไปซื้อมาซองประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะว่าซื้อที่นู่นมาเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อยากเล่นก่อนเหมือนกัน นี่ได้สองตัวหุยดีใจจังเลย แต่ราพันเซลเหลือซ้ำเยอะอะเดี๋ยวอาจจะ อาจจะเอาไปขายใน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  Instagram แล้วกันนะ ยังไงอย่าลืมเข้าไปกด follow Instagram ล่ะ เพราะว่ามีแบบว่ากิจกรรมดีๆ มีแบบสินค้าราคาโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะ ทั้งใน Instagram แล้วก็ใน Facebook เลยยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกด follow แล้วก็กดไลค์เพจกดติดดาวเพจด้วยนะจ๊ะเด็กๆ โอเค วันนี้พี่คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่ไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย